คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณเพลงมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่คุณเพลงเนี่ยมีโอกาสไปดูรถมือสองที่บ้านของคนขายทำให้ได้พบกับเรื่องราวชวนขนลุกเรื่องนี้เหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปประมาณสัก8ปีที่ผ่านมาครับ คุณเพลงมาพร้อมกับเรื่องผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณเพลงกันเลยครับสวัสดีครับคุณเพลง
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณเพลงตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับ
อยู่นนทบุรีค่ะ
อยู่ที่นนทบุรี
ใช่แล้ว
คุณเพลงกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ยังไม่เคยคุยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ
แล้ว ครั้งแรกแล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ทั้งสองอย่างเลยค่ะส่วนใหญ่จะจอดับไปก่อน
ทั้งสองอย่าง
แล้วก็มาตื่นมาฟังย้อนหลังอีกทีหนึ่งตื่นมาก็เปิดพี่แก๊กเลย
โหสุดยอดแล้วส่วนมากฟังสดนี่จะจอดับไปช่วงเรื่องที่เท่าไหร่ฮะ
หกค่ะประมาณหกเจ็ด
6 บางคนนี่เขาบอกว่าแค่ผมสวัสดีผียังไม่ทันมาไปแล้ว
<laughs> หนูประมาณ หกเจ็ดประมาณเนี้ยถ้าแบบตั้งใจฟังก็คือแบบ จอดับแล้วก็ตื่นมาอีกทีก็คือเปิดพี่แจ็คย้อนหลังเหมือนเดิม
โหก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะถึง6ถึง7เนี่ย
ใช่
เออ
พอตัวค่ะ
โอ้สุดยอดถึงว่าจะช่วงตี 2ตี 3แล้วนะ
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าแบบถ้าช่วงที่แบบงานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะรอฟังย้อนหลังทีเดียวรวดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวตอนทำงานไม่มีอะไรฟัง
ครับ โอ้โหฟังแล้วชื่นหัวใจแต่พรุ่งนี้วันหยุดนี่สบายๆวันนี้
ใช่แต่ว่าก็หนู work from home อยู่แล้วหนูก็คือฟังพี่แจ็คตลอด
โอ้โหแจ๋วเลยทีนี้เนี่ยคุณเพลงจะมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองใน
อยู่แล้ว
วิดีโอในคลิปของ The Ghost Radio ละ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปเมื่อ8ปีที่ผ่านมาคุณเพลงครับ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยไปดูรถมือสองที่จะซื้อเขาแล้วก็ไปดูที่บ้านเขา
ค่ะ ใช่
แล้วก็เป็นที่มาของเรื่องนี้ชื่อยี่ห้อรถรุ่น
ไม่บอกค่ะ
ยี่ห้อไม่ต้องบอกนะ
ไม่บอกค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน
เราจะไม่ลงรายละเอียดอะไรเลยเพราะว่า
อืม
ไม่อยากลงรายละเอียด ในเรื่องของหมู่บ้านสถานที่แล้วก็ยี่ห้อรถนะคะ
อืม อืม ได้ครับ
อันนี้ค่ะเพลงขอเริ่มเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะเรื่องนะคะก็มีอยู่ว่ามันจะมีวีคหนึ่งอะค่ะที่เป็นแฟนเก่าของเพลงนะคะเขาจะเป็นพวกแบบ
อืม
คนเล่นรถมือสองอะค่ะ
อืม
แต่งรถมีแก๊งรถยี่ห้อต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปออกทริปกัน
อืม
ซึ่งเสาร์อาทิตย์เนี้ยเขาก็ไปจังหวัดจังหวัดหนึ่ง
ครับ
อันเนี้ยบอกได้เพราะว่าไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องจังหวัด
ครับ
อยู่ปรานบุรีอะค่ะ
อืม
จังหวัดอ่าฮะแถบนั้นแล้วคราวเนี้ยเขาก็เป็นพวกที่ชอบ ดูแอปพลิเคชันที่มันเกี่ยวกับขายซื้อรถมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตลอดเวลาอยู่แล้วเขาก็ไปถูกใจรถอยู่คันหนึ่งเป็นรถเจ็ดที่นั่ง เขาก็พูดกับเพลงว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวเราอะจะไปดูกัน เพลงก็บอกว่าอ๋อเหรอ เพราะเพลงอะเป็นคนขับรถไม่เป็นแล้วก็ไม่ได้เล่นรถไม่ได้สนใจอะไรเรื่องนี้อยู่แล้วก็เอาแล้วแต่พี่เลยอะไรเงี้ย
อืม
คราวเนี้ย เพลงก็ไม่คิดว่าเขาอะจะไปดูหลังจากวันที่เรากลับจากปรานบุรีเลย
อืมอืม
เพราะว่าเราออกจากปรานบุรีมามันก็แบบบ่ายสองใช่ไหมกว่าจะถึงกรุงเทพอะค่ะมันก็ใช้เวลานานพอสมควร
ครับ
เพลงก็คิดว่าแบบเอ้ยนึกว่าเราจะไปดูอีกวันนึงพี่เขาก็บอกว่าไม่พี่อยากไปดูมากคันเนี้ยคือแบบเดี๋ยวมันไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันเป็นรถบ้านด้วย
อืม
อยากจะไปดูเลยเพลงก็อ๋อไม่ได้สนใจอะไรก็คือหลับไปตลอดทาง
อืม
ตื่นมาอีกทีนึงก็คือกำลังเลี้ยวเข้าซอยหมู่บ้านแล้วค่ะ
อืม
ซึ่ง เพลงขอ อธิบายลักษณะหมู่บ้านก่อนนะคะมันเป็นหมู่บ้านเก่าที่มันจะเป็นแบบซุ้มประตู โค้งข้างหน้าที่เป็นสีขาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ็คพอนึกออกไหม
อืมอืม อืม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 
คือตื่นมาก็คือเป็นตรงไฟแดงตรงนั้นแหละแล้วก็เลี้ยวเข้าหมู่บ้านไปก็ถัดออกไป
ครับ ครับ
2-3 ซอยค่ะก็เลี้ยวเข้าบ้านเข้าซอยที่เป็นบ้านของ เจ้าของรถ
ครับ
ตัวบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นทาวน์โฮมติดกัน
ครับ
นะคะแล้วก็ เจ้าของรถอะค่ะเขาไม่ได้เอารถออกมาข้างนอกบ้านอะ ให้แฟนเพลงดู
อืม
เขาจอดรถไว้ข้างในบ้านชั้นหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
เพลงก็งงว่ามันจะมองเห็นเหรอเพราะว่าตอนนั้นที่เราไปถึงอะมันก็ประมาณทุ่มเกือบทุ่มแล้วอะค่ะทุ่มนิดๆละ
การที่จะไปซื้อรถอะแล้วนัดกันไว้เขาต้องเอารถออกมาให้เราดูนะ
อ๋อ ใช่ ใช่ใช่ไหม
เออเออ
คือเพลงอะแปลกใจแต่เพลงก็ไม่ ได้รู้รายละเอียดระหว่างพี่
อืม
กับเจ้าของรถว่าเขาคุยกันยังไงแต่เพลงอะแค่เอะใจในมุมเพลงว่าแล้วมันจะมองเห็นเหรอวะ
อืม อืม
เพลงก็โอเคไม่ได้อะไรเพลงก็เข้าไปดูซึ่งด้วยรถมัน7ที่นั่งอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
มันคันมันค่อนข้างใหญ่เนาะ
ครับ
คือพอมันเข้าไปในบ้านแล้วนะมันจอดทั้งคันในบ้านเนี่ย ท้ายรถเนี่ยมันถึงบันไดขึ้นชั้น2เลย
อืม
แล้วประตูที่เปิดอ่ะมันก็เปิดได้ไม่สุด
ครับ
เพลงก็งงกับแฟนเพลงว่า
อืม
มาดูอะไรวะแต่ว่าเขาก็ขอมาดูคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูซ้ำอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยเอาเพลงก็เลยไม่ได้พูดอะไรเพลงก็ตอนแรกเพลงยืนรออยู่หน้าบ้าน
เออ ครับ
คราวเนี้ยเขาก็กวักมือเรียกเพลงเพลงเข้ามาดูข้างในกันอะไรเงี้ย เพลงก็เข้าไปนั่งตรงฝั่งที่นั่ง ที่ไม่ใช่คนขับด้านหน้านะคะเพลงก็นั่ง
อืม อืม
มันก็ไม่ได้มันก็รถธรรมดาเพลงก็ดูไม่ได้เป็น
อืม
เพลงก็เปิดประตูแล้วก็ลงมาพี่เขาก็กวักมือเรียกอีกบอกว่าเพลงเพลงเรามานั่งฝั่งคนขับสิ เพลงก็บอกว่าจะให้เพลงนั่งฝั่งคนขับทำไมเพลงขับรถไม่เป็น
อืม
เพลงก็ เหมือนแบบหงุดหงิดอ่ะ เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวแบบเราก็เผื่อเราวันนึงเราได้ขับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เรามานั่งดูว่านั่งสบายไหมขับโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเพลงก็ เข้าไปก็คือเดินเลาะบ้านนะคะแล้วก็ไปเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็เข้าไปนั่งรถฝั่งคนขับ ซึ่ง พอตอนที่นั่งฝั่งคนขับเนี่ย เพลงรู้สึกขนลุกคอ
อืม
แล้วก็รู้สึก อึดอัดแปลกๆซึ่งโดยปกติเนี่ยเพลงไม่เชิงมีเซนส์นะคะแต่คือถ้ารู้สึกว่าบรรยากาศมันอึดอัดอะเพลงจะไม่อยู่ทันที
อืม ครับ
เพลงก็แบบมองรอบๆก็จับพวงมาลัยคนขับรถไม่เป็นนะพี่ก็จะจับอะไรอะก็จับเดินดูเป็นพิธีจะได้ไม่ทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วก็เงยหน้าขึ้นไปมองบนผนังรถอะค่ะ
บนหลังคา
ด้านบน
เพดาน
บนหลังคาเพดานของคน
อาๆอาๆ
ของคนขับ
อา
คราวนี้เพลงเห็นเป็นรอย
อา
มันเหมือนเป็นรอยเลอะๆอะไรสักอย่างนึงอะ
อา
แต่มันด้วยความที่มันอยู่ในบ้านแล้วมันมองไม่เห็นนะคะ
ครับ
ก็เปิดแค่ไฟรถแล้วก็มองเห็นเป็นรอยเหมือน มันอารมณ์เหมือนรอยกระเซ็นอะ
อืม
เป็นด่างๆซึ่งก็
อืม
แล้วก็ยังขนลุกอยู่นะเพลงก็เลยแบบ พยายามมองมันเป็นรอยอะไรซึ่งมันก็มองไม่ชัด
อืมอืม อืม
แล้วเพลงก็เลยรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะมันอึดอัดขนลุก
อืม
เพลงก็เลยเดินเดินออกมาแล้วเพลงก็ออกไปหน้าบ้านเลย
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บพี่เขาก็คุยกับคุณลุงคุณป้า ว่าแบบรถเนี่ยเป็นยังไงคือทำไมถึงขายเป็นรถบ้านหรือรถเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คุณลุงคุณป้าเนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่ารถอ่ะไม่เคยชนหนักนะ
อืม
แล้วก็ตอนเนี้ย ไม่ค่อยได้ใช้
อืม
มันใหญ่ไปก็เลยจะขาย
ครับ
แบบแฟนเพลงเขาก็ดูเลขเครื่องดูเล่มพูดคุยแล้วก็ หันมาบอกว่าแบบโอเคเดี๋ยวผมอะจะมาดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอกลับไปคิดก่อนเดี๋ยวผมขอกลับไปปรึกษากับแฟนก่อน
ครับ ครับ
จากนั้นนะคะก็ขับรถออกมาจากบ้านซึ่งเพลงอะก็ยังนั่งเงียบคือ ความขนลุกนั้นอะยังอยู่ เพลงก็นั่งเงียบมาตลอดทางจนพี่เขาอยู่ดีๆเขาก็พูดขึ้นมาว่า
อืม
ชอบไหมชอบคันนี้ไหม
อืม
เพลงก็บอกว่าไม่อ่ะเพลงเฉยๆนะ
ครับ
พี่จะซื้อเหรอ เขาก็บอกว่า พี่รู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
อืม
เพลงก็บอกว่าเพลงก็พูดเลยว่ามันแปลกตั้งแต่เขาไม่เอารถออกมาให้ดูแล้วไหม
ครับ
เขาก็บอกว่าเพลงเห็น ไอ้ตรงที่คนขับอ่ะ
อืม
เพลงเห็นรอยอะไรปะ
อืม
เพลงก็บอกว่าเพลงก็เริ่มแบบ เห็น
ครับ
มัน เหมือนรอยเหมือนแบบอะไรกระเซ็นกระเซ็นเหมือนอารมณ์แบบมีดปาดแล้วเลือดสาดเนาะ
เขาเห็นเหมือนกับที่เราเห็นก็คือไอ้ตรงเพดานน่ะเหมือนกัน
ใช่ใช่
เออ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 
พูดเองแล้วขนลุก <laughs> คือแล้วเพลงอ่ะก็แบบว่า จะพูดทำไมวะคือแบบ
เออครับแล้วเขาพูดอย่างนี้เลยบอกว่าเฮ้ยเหมือนกับรอยกระเซ็นเหมือนว่าเอามีดปาดแล้วคอเลือดมันสาดป่ะเฮ้ย
คือ ใช่ใช่ ใช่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  คือเขาพยายามจะอธิบายคำว่ากระเซ็นไง
เออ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 
เออเขาก็เลยไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงแต่เพลงอ่ะ
เออ
ว่ามันก็คือมันเพลงก็แบบเพลงก็จะร้องไห้แล้วอะเพลงก็บอกว่า
ครับ
จะพูดทำไม
เออ
มันอาจจะเป็นรอยน้ำมนต์พระปาดก็ได้
เออเขาอาจจะพรมน้ำมนต์มาแล้วก็ลอยไปเป็นคราบก็ได้
คือ ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่คือเพลงก็แบบคือแบบ
อืม
ตัวนะแล้วก็แบบโวยวายตลอดทางเลยว่าแบบพี่จะพูดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยคือคนกลัวผีนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า ครับ
ก็จนถึงคอนโดค่ะตอนนั้นเพลงเช่าคอนโดอยู่กับแฟน ก็ อีกวันหนึ่งถัดมาก็เป็นวันทำงานเนาะเพลงก็ไปทำงานปกติ
อืม
แล้วคราวนี้ตอนกลับมาเพลงอ่ะดันลืมกุญแจห้อง
อืม
กับคีย์การ์ดเพลงก็เข้าห้องไม่ได้ก็คือต้องรอพี่เขากลับมา ซึ่งตอนนั้นมันก็เป็นช่วงเวลาประมาณ โพเพอะค่ะประมาณ5 โมง 6 โมงพระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
ครับ อืม
เพลงก็นั่งอยู่ล็อบบี้แล้วก็ยุงกัดก็เลยเดินออกมาเหมือนเดินออกกำลังกายละกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ลักษณะมันก็จะเป็นที่จอดรถ
อืม
คอนโดปกติ เป็นลานนะคะเพลงเดินอยู่ข้างล่างแล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะของคอนโดอ่ะ
ครับ
ค่ะตอนเพลงเดินไปเนี่ยถังขยะจุดทิ้งขยะอะค่ะจะอยู่ด้านขวามือ
อืม
อ่าฮะแล้ว เหมือนหางตาขวามือเพลงอ่ะ
อืม
เหมือนเห็นผู้หญิงคนนึงยืนอยู่ตรง ที่จุดทิ้งขยะ
อืม
ซึ่ง สิ่งที่เพลงเห็นอ่ะก็คือเป็น ผู้หญิง ผมประบ่า
ครับ
ตัดหน้าม้าผมตรงสีดำเลยแล้วก็ยืนก้มหน้าอยู่
อืม
ลักษณะการยืนของเขาเนี่ยก็คือยืนตัวตรงเลยค่ะ
ครับ
มือแนบลำตัว ขาชิดยืนนิ่งๆ เสื้อผ้าที่เขาใส่เนี่ยก็จะเป็นชุดทำงานเหมือนพวกแบบเหมือนเป็นพวกชุดยูนิฟอร์มอะค่ะ
อืม ครับ
คือเสื้อเชิ้ตสีขาวข้างในสวมสูทสีเทาสวมกระโปรงสีเทา ที่เป็นสีเดียวกันกับสูท
อืม
แล้วก็ยาวประมาณเข่าอะค่ะแล้วก็ใส่รองเท้าคัชชูสีดำ
ครับ ครับ
ยืนตรง แล้วเหมือนเพลงเห็นแค่ปลายตาค่ะ เพลงก็หันไปทีหนึ่ง
อืม
ก็คือไม่มีแล้ว เราก็คิดในใจว่า คงเป็นใครเดินมาทิ้งขยะแหละ
อืม
แล้วแต่ว่าในใจก็คิดนะว่าในระหว่างจากจุดที่ทิ้งขยะกับจุดที่ จะเข้าไปทาง ตึกอ่ะ
ครับ
มันห่างกันพอสมควร คือถ้าเขาหายไปแบบที่เพลงหันควับอ่ะ
อ่า
เขาวิ่งยังไงเพลงก็ยังต้องเห็น ด้วยระยะ ถ้าเขาวิ่งแบบเข้าไปเนี่ยอยู่ดีๆวิ่งเข้าไปเลยอะไรเงี้ยยังไงเพลงก็ต้องเห็นแต่ว่า
อืมอืมอืม
เราเป็นพวกไม่ทักอะไรอยู่แล้วเห็นอะไรก็คือไม่ทัก ก็ไม่เป็นไรเราอาจจะตาฝาด
อืม ครับ
เพลงก็คิดว่าตาฝาดแหละ พอแฟนกลับมา ก็ปกติค่ะ
อืม
กินข้าวอาบน้ำดูหนังเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่ง แฟนก็ใช้เพลงอะไปทิ้งขยะ
อืมอืม
ตอนประมาณ 3 ทุ่ม
ครับ
เพลงก็โอเคออกไปทิ้งขยะ แล้วจุดทิ้งขยะที่ไม่ใช่จุดใหญ่นะคะมันจะเป็นจุดถังเขียวถังเหลืองอะค่ะ
อืม ครับ
มันจะอยู่บริเวณ ทางออกของตึกพอดี
อืม
ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งห้องเพลงอะค่ะมันอยู่ชั้นหนึ่ง
อืม
ก็คือเดินออกมาก็จะเจอเปิดออกจาก ภายในอะค่ะออกมาก็จะเป็น สระว่ายน้ำ
ครับ
ซึ่งขออธิบายลักษณะของสระว่ายน้ำก่อน
อืม
ว่าสระว่ายน้ำมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ด้านตรงข้ามที่ตรงข้ามกับตัวเพลงเนี่ยจะเป็นห้องฟิตเนส ซึ่งรอบๆสระเนี่ยค่ะก็จะล้อมด้วยต้นไม้พุ่ม
อืม
แล้วก็จะมีเก้าอี้ที่สำหรับแบบ เขามานั่งพักผ่อนกัน คราวนี้ไอเจ้าถังขยะเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับฟิตเนสเนี่ยแหละ
ครับ
เพลงก็ในจังหวะนะพี่ใจนึกภาพตามนะว่าเพลงเอามือซ้ายจับถังเขียวเปิดฝาขึ้น
อืม ครับ
ทิ้งขยะลงไปแล้วปิดฝาลงอ่ะ
อืม
เพลงเห็นแวบนึงที่เป็นผู้หญิงคนเดิมอ่ะ
อืม
ยืนอยู่ข้างฟิตเนส
อุ๊ย
ซึ่ง เพลงอ่ะไม่กล้าเงยหน้ามองอีกรอบนึง
อืมอืม
คือก็หันหนีอ่ะ
ครับ
แล้วก็แบบ แม่งคนเดิมว่ะ
อืม
คือยืนเหมือนเดิมเลย
อืม
ชุดเดิมเลย แต่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ครับ
เพลงก็รีบวิ่งเข้าห้องไปเลยค่ะ คราวนี้ ด้วยความที่ว่า คอนโดเนี้ยมีพี่ที่ทำงานที่เดียวกันอ่ะ
อืม
เขาอยู่ที่นี่เหมือนกัน
อืม
อีกวันหนึ่งอ่ะเพลงก็เลยเริ่มไปถามพี่เขาละพี่เขาเป็นครีเอทีฟ
ครับ
เฮ้ยพี่ ตึกคอนโดเราเนี่ยมันเคยมีอะไรปะวะ
อา
เขาก็บอกว่าไม่มีนะพี่อยู่มา3 ปีแล้วก็ไม่มีนะ
ครับ
หรอไม่มีหรอ ก็เริ่มคิดแล้วว่า เราไปเห็นผู้หญิงคนนี้ ที่ไหนหรือเปล่า
อืมอืม
แบบมันอาจจะเป็นภาพติดตาเรามา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเพนก็ปรับวิทยาศาสตร์ก่อนอะว่าต้องหาก่อนว่าคือเขามาจากไหนเขามายังไง
อืม
เพราะว่าเราเห็นมันเหมือนเดิมเลยไง
ครับ
เพนก็คุยกับพี่ทำงานว่าเจ๊ เรา เห็นคนที่ใส่ชุดทำงานประมาณนี้บ้างไหม
อืม
ตอนที่เราไปประชุมกันข้างนอกหรืออะไรอย่างเงี้ย ไม่ยังไม่ได้ประชุมไหนเลยก็อยู่กับออฟฟิศเนี่ยไปเจอที่ไหนล่ะ
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟัง
อืม
ก็กลับมาที่คอนโดค่ะ เหมือนเดิมแฟนใช้ไปทิ้งขยะเหมือนเดิม
อืม
3 ทุ่มเวลาเดิม คราวนี้ ก่อนที่เขาจะเรียกอะเพลงอะยังคิดวนอยู่ในหัวว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
ครับ
แล้วเพลงอ่ะก็นึกคือด้วยความที่ว่าอย่างที่เพลงบอกว่าห้องมันอยู่ชั้นล่างสุดใช่ไหมคะ
อืม
มันเห็นวิวสระ จากหน้าต่างห้องอ่ะห้องนอนอ่ะไปเลยเพลงก็คิดว่า ถ้าไม่ใช่คนแล้วเป็นผีอ่ะ เอามาให้เจออีกครั้งหนึ่งเลย
อืม จะได้รู้ไปเลย
ให้รู้กันไปเลย
เออ
ใช่จะได้รู้ไปเลยว่าเนี่ยไม่ใช่ภาพที่แบบเราคิดมโนขึ้นมา
อาๆ
ก็นั่นแหละค่ะยังไม่ทันจะคิดจบแฟนก็ตะโกนเรียกเพลงไปทิ้งขยะหน่อย
ครับ
เพลงก็แบบ เอาเว้ยเอาก็เอา
อืมๆ
คือใจหนึ่งอ่ะก็กลัวแต่ใจหนึ่งอ่ะเราก็ยังรู้สึกว่า มันต้อง มันค้างคาใจอะค่ะ
อืมๆ
เดินไปเลยค่ะเหมือนเดิมถังขยะเขียวเหลืองเหมือนเดิม แต่รอบเนี้ย เขามาอยู่ด้านขวามือเพลง
ครับ
จากสระว่ายน้ำที่เขาอยู่ตรงข้ามฟิตเนสใช่ปะเขาอยู่ตรงข้ามตอนนี้เขาอยู่ขวามือแต่อยู่ข้างสระว่ายน้ำนะ
อืม ครับ ครับ
ยังไม่ได้ข้ามพุ่มไม้มา ท่าเดิมแล้วหันหน้ามาทางเพลง คือเอียงตัวมา ทางเรา แล้วเพลงอ่ะก็หันไปเลย
อืม
คือเห็นปลายตาแล้วก็มือก็ค้างกับถังขยะอยู่
อืม
แล้วก็หันไป แล้วเหมือนพี่คนที่รู้จักกันนะคะที่บอกว่าเป็นพี่เคทีอะเดินลงมา
อืม ครับ
นางจะออกไปเที่ยวนางก็ตะโกนเรียกเพลงเอ้าไปไหนอ๋อ
อืม
มันก็เลยหลุดจากสายตาตรงนั้น แล้วเพลงก็หันกลับไปทีก็คือไม่เห็นแล้ว
ครับ
ชัวร์เลย <laughs> ขนลุก ชัวร์เลยเพราะตรงนั้นถ้าวิ่งหรืออะไรอ่ะพี่เขาก็ต้องได้ยินเพราะมันเงียบมาก
อืม อืมชัวร์ในที่นี้คือชัวร์ในที่นี้คือผี
แล้วก็ ไม่ใช่คนใช่
<chuckles> ผี
คือชัวร์ในที่นี้คือไม่ใช่คนแน่นอนเพราะว่า
เออ เออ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  เออ
ถ้าเขาวิ่งหรือเขาทำอะไรอ่ะ
เออ
เขาทำเพื่ออะไร
ครับครับ
ถูกนึกออกปะแบบเขาทำเพื่ออะไร
ครับ อืม
แล้วหนูก็เลยหันไปคุยกับพี่อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอ๋อมาทิ้งขยะ
อืม
ไปไหนอะไรเงี้ยขับรถดีๆนะเพลงก็ เข้าไปคราวนี้เพลงก็เริ่มถามเจ้าของห้องที่เพลงเช่าอ่ะ
ครับ
ว่าเอาดีๆที่เนี่ยมีแบบ มีเรื่องราวอะไรไหม
อืม
เขาก็บอกว่าไม่นะตอนก่อนที่เขาจะมาปล่อยเช่าอ่ะเขาอยู่มา 4-5 ปีเลย
อืม
ไม่เคยเจออะไรนะไม่มีใครเคยเจออะไรนะ
อืม
เพลงก็แบบอ่ะโอเคไม่เคยเจอซึ่งเรื่องเนี้ยเพลงไม่เคยเล่าให้แฟนเพลงฟังเลยนะ
ครับ
แม้แต่นิดเดียว ก็ช่วงระยะเวลา1 อาทิตย์เนี่ยค่ะพฤหัส เจออีกรอบนึงใช่ไหมแล้วก็ศุกร์แล้วก็กลับมาคุยกับพี่ที่ทำงานว่า
อืม
เจอแบบเนี้ยผีปะวะ พวกพี่ๆเขาก็เริ่มแบบเฮ้ยจริงดิ มันไม่มีนะเพลงเราไม่เจอใครคนที่แต่งชุดแบบนี้นะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการยืนยันกันโอเคเพลงก็ แบบ แล้วเขาเป็นใครอะแล้วเขามาจากไหนอะถ้าเขาไม่ใช่ผีที่คอนโด
อืม ครับ
ถ้าเขาไม่ใช่ผีที่นั่น
อืม
แล้วเขาเป็นใคร เสร็จปุ๊บก็กลับบ้านวันเสาร์ แฟนก็คือชวนไปทำรถ
อืม
ที่สถานที่หนึ่ง ซึ่งเพลงก็ไม่รู้นะคะว่าเส้นทางมันไปทางไหนคือปกติเพลงขึ้นรถก็คือจะหลับตลอด
อืม ครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะ เพลงก็คิดว่าโอเค คิดอะไรไม่ออกแล้วในคืนนั้นอะคือนอนไม่หลับ
อืม
ก่อนที่จะวันเสาร์เนี่ยคืนวันศุกร์เนี่ยเพลงนอนไม่หลับเพลงคิดว่าหรือว่ากำลังย้อนความคิดอยู่ว่า เราอะ เคยเจอเคยไปทำอะไรมาบ้างในวีคที่ผ่านมา
อืม ครับ
ตั้งแต่วันจันทร์ที่เราเจอเขาตรงมุมถังขยะจุด
อืม
ทิ้งขยะ วันที่เราไปทิ้งขยะวันแรกวันที่เราไปท้าทายเราทิ้งขยะวันที่สอง
อืม
จนถึงวันเนี้ยมันคืออะไร
ครับ
สุดท้ายแล้วก็คือนึกขึ้นได้ถึงเรื่องรถ
อืม
อย่างเดียว ที่เป็นจุดที่ขนลุก ที่สุด
ครับ
ในอาทิตย์นั้น
อืมอืม
เพลงก็เลยคิดว่าถ้าเป็นคนที่ตามมาจากรถ เดี๋ยวเพลงจะพาไปส่งนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นที่พูดไปเพลงก็ยังไม่รู้นะว่าไอ้หมู่บ้านนั้นมันอยู่ที่ไหน
อืม
อ่าฮะจนพี่เขามาบอกว่าโอเควันเสาร์เดี๋ยวจะไปทำรถนะเพลงก็นั่งรถไปกับเขา เหมือนเดิมเลยค่ะ ขับไปเพลงก็เริ่มมองซ้ายมองขวาบรรยากาศมันเริ่มคุ้นๆ
อืม อืม
แล้วไฟแดงก็หยุด
อืม
ตรงหน้าหมู่บ้านเดิม
ครับ
เพราะว่าเพลงอะหลับมาตลอดทางแล้วเพลงจำได้แค่ หน้าหมู่บ้านมีไฟแดง
อา
แล้วตอนที่พี่เขาจะไปทำรถอะเขาก็ไม่ได้จะมาดูรถคันนี้แล้วนะ
ครับ
เขาจะไปทำรถอีกที่หนึ่งแต่ว่าทางอะมันมาผ่านตรงนี้
อืม
โดยบังเอิญ เพลงก็เลยคิดแบบขนลุกแบบขนลุกมาก
ครับ
ก็เลยคิดว่าโอเคสงสัยอยากให้มาส่งจริงๆแหละ
เออเหมือนเขาอยากให้มา เออ
เพราะว่าเรื่องนี้ไม่ได้เล่าให้แฟนฟังเลยแล้วเพลงก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอหมู่บ้านนี้มันอยู่ที่ไหน
เออ ครับ อืม
รู้แค่ว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วก็ไอ้ที่ทำรถเนี่ยมันจะเส้นทางไปยังไงไม่รู้แต่ไม่รู้มันยังไงมันมาวนเจอหมู่บ้านนี้
อืม
เป็นทางผ่าน
อืม
เขาเพลงก็เลยคิดว่าโอเค แสดงว่าที่เราคุยกันว่าโอเคอยากให้เพลงมาส่งเพลงจะมาส่ง
ครับ
เพลงก็เปิดกระจก แล้วเพลงก็แบบคิดในใจว่าแบบว่าหนูพามาส่งแล้วนะคะแล้วก็ไม่ต้องตามหนูมานะคะแต่หนูจะไปทำบุญให้ค่ะ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นมาเพลงก็ไม่เห็นเขาอีกเลย
อา
ซึ่งเพลงอ่ะมาเล่าให้แฟนเพลงอ่ะหลังจากนั้นอ่ะ อีก สักพักเลยแหละว่าแบบหนูเจอแบบนี้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
ครับ อืม
จริงดิ แบบ เป็นไปได้เหรออะไรเงี้ยแบบ
อืมอืม
แล้วตอนที่พี่เข้าไปนั่งอ่ะ
อา
ตอนที่พี่เข้าไปนั่งอ่ะพี่แล้วพี่พูดทำไมไอ้คำนั้นอ่ะ
เออที่บอกว่าเหมือนกระเซ็นปาดคอแล้วเลือดกระเซ็นน่ะ
ไอ้ประโยคนั้นอ่ะพูดทำไม ใช่นางบอกว่านางอ่ะพูดด้วยความคะนองปาก
อา อา
แต่คือนางอ่ะอยากจะแค่อธิบายลักษณะของสิ่งที่นางเห็น
อา
ว่ามันแบบ
จะได้เห็นภาพ
จะได้เห็นภาพว่าแบบว่ามันเป็นรอยกระเซ็นที่มันไม่ใช่รอยหยดอ่ะ
อืม อ่าอ่า
มันไม่ใช่รอยเลอะที่แบบเอามือเลอะแล้วไปปาดอะค่ะ
ครับครับ
มันคือความกระเซ็นนางบอกว่านางก็พูดไปแบบนั้นไม่ได้คิดอะไร
อืม ครับ
แต่แบบว่า เราก็ไม่รู้เนอะว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับรถคันนั้นหรือเปล่า
อืม
แล้วผู้หญิงคนนี้ ในความเชื่อของเพลงนะคะเพลงคิดว่ามาจากรถคันนั้น
อืม
เพราะว่าในอาทิตย์นั้นอะเพลงไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ที่จะไปแบบไปรับอะไรมาหรือว่าเรียกใครมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพอเล่าให้เขาฟังเขาก็กลัวมาก
แต่ที่สำคัญคือทำไมเวลาไปส่งแล้วเขาไปง่ายจังอะ
ไปง่ายจัง
ถ้าจิตเขาติดอยู่กับรถอ่ะเขาจะต้องไม่ไปง่ายนะเขาจะต้องไปกับรถ เออแปลกป่ะ
แปลกคืออาจจะเป็นอันเนี้ยหนูคิดเองนะ
อ่า อืม
ว่าตอนที่หลังจากนั้นใช่ไหมคะหลังจากที่ไปทำรถเนี่ยอีกวันหนึ่งหนูก็ไปทำบุญถวายสังฆทานให้เขาตามที่บอก
อืม ครับ ครับ
ก็เลยเหมือนแบบว่าปกติเนี่ยเพลงอาจจะเป็นคนไม่ได้เจอผีบ่อย
อืม
อาจจะเจอเฉพาะช่วงที่แบบดวงตก
อืม
ไม่สบาย
อืม
จิตอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ซึ่งช่วงนั้นน่ะพระตอนนั้นที่ไปทำอ่ะก็คือแบบช่วงนี้ดวงตกนะหมั่นสวดมนต์
อืม
ทำบุญหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยคือพระเขาก็ทักมา
อืม
เพลงก็เลยคิดเองว่าอาจจะเป็นช่วงที่เพลงอ่ะดวงตก
อืม
ลมเพลลมพัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เลยตามมาขอส่วนบุญหรือว่าตามมาเพื่อที่จะขอความช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า
อืม
ซึ่งเราอ่ะเราไม่รู้ไงเราไม่รู้จะช่วยยังไงเราก็ทำได้แค่ทำบุญให้เขา
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนนั้นที่เพลงเปิดกระจกอ่ะแฟนเพลงก็ถามว่าเปิดกระจกทำไมวะ
อืม
เพลงก็บอกว่าอ๋อมือมันไปโดน
อืม
แต่เพลงในใจเพลงตอนเปิดคือเพลงอะเชิญเขาว่าออกไปเถอะนะกลับไปอยู่บ้าน
ครับ อืม
ไม่ต้องตามหนูมาเพราะว่าหนูว่าช่วยอะไรไม่ได้หรอกหนูจะช่วยทำบุญให้แล้วกันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อื มเขาอาจจะมาแต่รถมันก็ไม่ได้มาไง
ใช่ รถมันไม่ได้มาไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูก็ถามแฟนว่าสรุปพี่เอารถคันนั้นไหม
เออ อืม
ก่อนที่จะเล่าเรื่องผีก่อนที่จะเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังอะนะ
อืม อืมอืม
เขาก็บอกว่าไม่อะพี่ว่ามันแปลก
อืม
ๆทำไมเขาถึงไม่ให้เราดูแบบหน้าบ้านวะ
ใช่ โดยปกติแล้วอ่ะการไปซื้อรถอ่ะมันจะต้องแบบเอามาจอดให้ดูทุกซอกทุกมุมคนซื้ออ่ะเขามีสิทธิ์เปิดดูนู่นนี่นั่นได้หมดเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออเพราะว่ารถอ่ะราคามันไม่ใช่คันละบาทสองบาทไง มันก็ต้องดูก่อนว่าเฮ้ยรถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาหรือเปล่า
ใช่
รถคันนี้สภาพเป็นยังไง
ใช่เพราะส่วนใหญ่ก็จะถามว่า ชนหนักมาไหมมีเลขเครื่องเลขตรงกันไหมเออ
ติดเครื่อง เครื่องสั่นไหม ถูกป่ะ
อืม
และสรุปคือก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่าไอ้รอยกระเซ็นที่มันอยู่บนเพดานอ่ะมันคืออะไร
ใช่ ไม่ทราบค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากเราไปแล้วรถคันนั้นมันถูกขายให้กับใครไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นกขายแหละเขาตั้งใจจะขาย
ใช่ ขายใช่เขาขายแต่ว่าแค่แฟนเพลงไม่ได้ซื้อ
อืม
เพราะเขารู้เขาก็รู้สึกถึงอะไรที่มันผิดปกติแต่เขาว่าไม่ได้นึกถึงผีเผลออะไรหรอก
อืม อืม อืม
เขาว่าแค่รู้สึกว่า ถ้าเขาเป็นคนเล่นรถเนาะ
อืม
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าแบบเออมันต้องเช็คนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ที่เขารีบอยากมาดูเพราะว่ามันขายถูกมาก
เท่าไหร่
มันขายถูก
จากราคากลาง
จำไม่ได้ น่าจะ400,000นะคะ
จากราคากลางต้องเท่าไหร่ครับปกติแล้วอ่ะ
น่าจะประมาณ6 ถึง 7
หู
อืม
เกือบครึ่งเลยนะฮะ
จำเพราะเพลงอะจำได้เลยใช่เพราะเพลงอะจำได้เลยว่า400,000เพราะเพลงถามว่าคันนี้เท่าไหร่
อ่า
เขาบอกว่า400,000
อ่า
เป็นรถบ้านเพลงบอกมันถูกจังวะ
อืม
คือพอถูกมากเนี่ยคือเราเซนส์เรามัน มีความกังวลเล็กๆไง
อืมอืมอืมคือต้องบอกอย่างนี้ก่อน
แต่เขาก็บอกไปดูก่อนอะไรเงี้ย
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ารถมันมีหลายราคาอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมอะเคยซื้อรถถูกสุดเนี่ยคันละประมาณ3-4 หมื่นแต่มันเป็นราคา3-4 หมื่นที่เขาขายกันทั่วไปเพราะมันเป็นรถที่ปีเก่ามากๆแล้วครับคือเก่าแบบระดับเกือบ20
อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ปีแล้วอ่ะ แต่อันเนี้ย
อืมอันนี้นะตอนนั้นยังไม่ได้เก่าขนาดนั้นค่ะ
อืม อืมแต่ด้วย ราคาที่มันควรจะเป็นสัก6-7 แสนแต่เขามาขาย400,000แล้วมันไม่ได้เก่าขนาดนั้นอันเนี้ยมันก็ต้องแบบโห
อืม
เออ
อืม นั่นแหละมันเลยเป็นประเด็นที่พี่เขาอะ
เออ
อยากไปดูตั้งแต่แบบวันนั้นเลยว่าขอไปดูหน่อยมันแบบมันถูกมากรถบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม ครับ
แต่เขาว่าก็แค่ไม่ประทับใจที่ว่าทำไมคุณลุงอ่ะไม่เอารถออกมาจอดข้างนอกให้เขาเปิดดูเพราะว่า
อืมอืม อืมอืม อืมอืม
ริมทางเดินตรงซอยอะค่ะมันก็ไม่ได้มีรถอะไรจอดที่ขวางทางอยู่
ครับ
แฟนหนูก็เลยที่แฟนหนูไม่ซื้ออะก็เป็นเพราะว่าเขาไม่โอเค
อืม อืม อืมนะฮะ
แล้วหนูว่าก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบอกว่า
อ่าอ่า
เออดีแล้วแหละที่พี่ไม่ซื้อเพราะว่าหนูว่าเจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
เขาก็เลยบอกจริงดิบอกจริงแต่หนูไม่รู้นะว่ามาจากรถหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นจุดเดียวที่มันจะเชื่อมกันได้
อืม ครับ อืม
อืมค่ะเรื่องเราก็ประมาณนี้
นะฮะ ก็นั่นแหละผมว่ามันเป็นจังหวะมันเป็นอะไรหลายๆอย่าง นะคือขนาดยังไม่ได้ซื้อมายังขนาดนี้แล้วลองคิดดูว่าถ้าซื้อมาเนี่ยมันจะขนาดไหนก็ไม่รู้ไง
ใช่ ขนาดไหน ใช่เพราะคันนี้เขาตั้งใจว่าจะซื้อมาให้เพลงอะหัดขับรถแล้วก็ใช้คันนี้
อ่า อ่า ครับ เออนะครับ
ค่ะก็เลยบอกว่าเออเพลงก็เลยรีบเล่าเลยว่าอ๋อดีแล้วจ้ะไม่ที่จะไม่ซื้อเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันไม่ถูกกับรถคันนี้
อ่าอ่า ครับ อืม โอเคได้ครับคุณเพลงนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันก็ไม่รู้ เนาะ
ค่ะแต่ภาพก็ติดตาอยู่จนถึงตอนนี้เลยค่ะ
โอเค ครับผมได้คุณเพลงไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเพลงนะ
ค่ะ
ครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็ติดต่อมานะครับ
มีค่ะเดี๋ยวมีอีกเรื่องหนึ่งจะค่อยๆไล่เลเวลความสยองไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า ได้ได้สะดวกเมื่อไหร่คุณเพลงก็ติดต่อมานะ
ไงค่ะพี่แจ๊คคะเพลงรบกวนฝากช่อง
โอเค ครับ
YouTube ได้ไหมคะ
เอาดีได้ที่
ค่ะก็ เพลงมีช่อง YouTube นะคะชื่ออนิสัน
อืม
Channel นะคะเดี๋ยวจะมี หน้าม้าไปพิมพ์ลิงก์ไว้ให้นะคะฝาก
อืม
ชาวแก๊งโกสเตอร์
อ่า
ไปกดติดตามด้วยนะคะก็จะมีแล้วเรื่องผีด้วยจริงๆเรื่องเนี้ยเพลงอ่ะอัดเอาไว้แล้ว
อ่าเดี๋ยว อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า อืม
แล้วจะเล่าในช่องตัวเองแต่ว่ามีทางทีมงานอ่ะโทรมาก่อน
อืม อืม
คิวลงอ่ะคือพรุ่งนี้
อืม
เราก็เลยได้เล่าคืนนี้กับพี่แจ๊คก่อน
อืมอืม
พรุ่งนี้เพลงเลยต้องเปลี่ยนไปเล่าเรื่องอื่นแทน
อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวนะให้ผมถามก่อนนะเรื่องช่องของเราเนี่ยหลักๆทำเกี่ยวกับอะไร
ช่องหลักๆเนี่ยก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ค่ะมีรายการ3รายการหลักๆตอนนี้นะคะเป็นเพลงพาไปก็คือพาไปเที่ยวไปกินไปช็อป
อืม ครับ อืม อืม อืม
รีวิวนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเพลงพาหลอน
อืม
ก็คือจะเป็นมีเล่าเรื่องผี
อืม
มีเรื่องความเชื่อ
อืมอืม
ลี้ลับไสยศาสตร์ต่างๆที่เราจะมาพูดคุยกันถกเถียงกันว่า
อ่า อืม
เรามีความเชื่ออะไรกันบ้าง
ครับครับ
กับ3ก็คือจะเป็นรายการ Empathy ค่ะจะเป็นรายการที่เกี่ยวกับสุขภาพจิต
อ่า
ไว้ฮีลใจกัน
อ่า อืม
เป็นพื้นที่ปลอดภัยเอาไว้ฮีลใจกันค่ะ
อ่า อ่าโอเค
ประมาณนี้
อ่าชื่อช่องว่าอะไรนะ
อานิสัน Channel ค่ะ ANISAN ค่ะ
อ่าโอเคอันนี้สาร Channel นะอ้าวใครที่อยากเข้าไปติดตามคุณเพลงก็เชิญได้เลยชาวแก๊งนะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะฝากด้วยนะคะ
ได้คุณเพลงขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว